แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อถือได้ และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก
เอดิสัน คาวานี่กองหน้าจอมเก๋าเตรียมยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อหวังเปิดโอกาสในการย้ายซบบาร์เซโลนาในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ดาวยิงวัย สามสิบสี่ ตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเขาเสียเลโอเนลเมสซี่ไปแบบไม่มีค่าตัวให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์ รวมทั้งยังเสียเซอร์คิโอ เกโรที่เพิ่งประกาศเลิกเล่นเนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ก่อนหน้านี้รายงานจากอาร์ตสื่อในสเปนระบุว่าคาวานี่และบาร์เซโลนาได้ทำการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วโดยจะเป็นการยืมตัวจนจบซีซั่นและนักเตะก็ยินดีที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงเพื่อเป็นการรักษาเพดานเงินเดือนของสโมสร ซึ่งเหลือเพียงการตัดสินใจจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าคาวานี่อาจเปลี่ยนใจและพร้อมจะขอยกเลิกสัญญากับปีศาจแดงทันทีเพื่อเป็นการเปิดทางให้เขาย้ายไปสู่ถิ่นคัมป์นูได้แบบไม่มีค่าตัวในเดือนมกราคมนี้ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันเหลือระยะเวลาอีกเพียงแค่หกเดือนเท่านั้น พอล มิเชล ประธานสโมสรโมนาโกออกโรงให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อด้วยตัวเองแล้วหลังดาวเตะคนสำคัญอย่างออเรริยง ชัวเมนี่ตกเป็นข่าวลือกับสองทีมใหญ่จากลีกอังกฤษอย่างแมนยูไนเต็ดและเชลซี ชัวเมนี่เป็นมิดฟิลด์ที่มีความครบเครื่องสมบูรณ์แบบสุดๆในทุกด้านเขาโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับวิ่งเร็วจัดใช้ร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วแถมยังมาพร้อมกับร่างกายที่แข็งแกร่งเหลือเชื่อที่สำคัญคือสไตล์การเล่นเหมือนกับตำนานอย่างสตีเฟนเจอราร์ดยังกับพิมพ์เดียวกันอีกด้วย ในขณะที่เขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีอยู่ณปัจจุบันเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาคือนักเตะระดับท็อปของวงการลูกหนังจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะได้รับความสนใจจากสโมสรใหญ่ๆอื่นๆทั่วยุโรป อย่างไรก็ตามผมในฐานะผู้บริหารขอยืนยันด้วยตัวเองว่าโมนาโกจะไม่มีวันขายเด็กคนนี้ออกไปอย่างเด็ดขาดเราคือทีมที่มีความฝันความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ไม่ว่าประธานสโมสรไปจนถึงสตาฟทุกระดับชั้นต่างเห็นตรงกันว่าประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนภายใต้การนำของกุนซือนิโก้โควัต และคุณรู้ดีว่านี่คือโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาฉะนั้นหากจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นหลังจบฤดูกาลเราก็แค่ทำใจยอมรับมัน ชัวเมนี่ยังมีสัญญาอยู่กับโมนาโกจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และทุกๆอย่างในมอนติคาร์โลมีราคาแพงหูฉี่ไปหมดหากสมมติว่ามีใครอยากได้ตัวเข้าไปจริงๆแล้วล่ะก็พวกคุณก็ต้องยอมจ่ายหนักหน่อยเท่านั้นเอง เปิดชื่อสามนักเตะดาวรุ่งแมนยูไนเต็ดที่มีโอกาสย้ายตามคีแรนแมคเคนนาไปเล่นให้กับอิปสวิชหลังเข้าไปคุมม้าขาวแล้วด้วยสัญญา สาม ปีครึ่ง อิปสวิชทาวน์สโมสรในลีกวันแต่งตั้งให้คีแรนแมคเคนนาสตาฟโค้ชแมนยูไนเต็ดให้เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทัพม้าขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แมคเคนนาวัย สามสิบห้า เซ็นสัญญากับอิปสวิชเป็นเวลา สาม ปีครึ่ง หลังอิปสวิชตะเพิดพอคุกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และมอบหน้าที่ให้จอห์นแม็กกรีนรับหน้าที่แทนเป็นการชั่วคราว แมคเคนนาเคยเป็นนักเตะระดับเยาวชนของสเปอร์ระหว่างปี สองพันสอง ถึง สองพันเก้า แต่ไม่เคยเล่นฟุตบอลชุดใหญ่ในระดับอาชีพเนื่องจากบาดเจ็บสะโพกจนต้องแขวนสตั๊ดและหันมาทำงานด้านโค้ช ขณะที่สื่อในอังกฤษคาดว่ามี สาม ดาวรุ่งปีศาจแดงที่อาจได้ย้ายตามแมคเคนนาไปอยู่กับอิปสวิชคือ หนึ่ง แอนโทนี อิเลงกา ปีดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีได้รับการคาดหมายว่าจะมีอนาคตที่สดใสกับแมนยู และฤดูกาลนี้ก็ได้โอกาสลงสนามในนัดที่ชนะคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ แมนยูมีโอกาสที่จะปล่อยอีเลงกาไปเล่นให้กับอิปสวิชแบบยืมตัวเพื่อเสริมประสบการณ์ให้กับนักเตะและเป็นผลดีกับอนาคต สอง เทเดนเมนกี้ เซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปีเคยถูกส่งให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้เล่นแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วและมีโอกาสโดนปล่อยอีกในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกรานี้ ซีซั่นนี้อิปสวิชมีปัญหาในแนวรับหลังเล่นไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดโดนไป สามสิบสาม ประตู ทำให้การยืมเจ้าตัวมาเสริมแนวรับน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี สาม ชอล่า โชเรทิเล่ กองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีมีโอกาสที่จะได้ลงเล่นให้กับปีศาจแดงในยุคของโอเลกุน่าโซชาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เขาซัดไป สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จาก เก้า นัดในพรีเมียร์ลีก สอง หรือการแข่งขันในระดับ ยู ยี่สิบสาม ให้กับทัพเรดเดวิล รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ในซีซั่นนี้ และได้รับคำชมจากโค้ชเป็นอย่างมาก แมคเคนนามีโอกาสจะยืมตัวชอเรทิเล่ไปเสริมแนวรุกให้กับอิปสวิชขณะที่ตัวนักเตะเองก็จะได้ประโยชน์และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกวันไปด้วย เวรูนี่ตำนานกองหน้าปีศาจแดงออกโรงตอบสื่อด้วยตัวเองแล้วหลังตกเป็นข่าวลือว่ากำลังโดนทาบทามให้เข้ารับงานกุนซือเอเวอร์ตันแทนที่ราฟาเบนิเตสที่อาจโดนปลดกลางอากาศในอีกไม่กี่วันนี้ ด้วยความสัตย์จริงผมเองก็ไม่ได้โหยหาการกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรเอเวอร์ตันมากมายอย่างที่สื่อหลายๆสำนักกำลังเล่นข่าวอยู่ตอนนี้หรอกนะ แต่พอมีข้อเท็จจริงที่ว่าผมเป็นนักเตะที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของเอเวอร์ตันและเป็นสาวกของเอเวอร์ตันเต็มตัวมาตั้งแต่สมัยเด็กจึงเข้าใจได้ถึงความเชื่อมโยงต่างๆเหล่านั้น อย่างไรก็ตามเท่าที่ผมทราบข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพการงานของตัวเองจนถึงปัจจุบันคือไม่เคยเอ่ยปากคุยอะไรกับทางเอเวอร์ตันถึงเรื่องพวกนี้สักครั้ง แถมพวกเขายังไม่เคยติดต่อมาหาเลยด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาดคือผมยังคงเป็นผู้จัดการทีมดาร์บี้มีสัญญาอยู่และมันยังไม่หมดลงฉะนั้นคงจะไม่มีการหักหน้าต้นสังกัดแล้วแอบไปเจรจากับสโมสรอื่นเด็ดขาด ผมเคยพูดไปแล้วว่าจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยให้ดาร์บี้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ เรื่องอื่นที่นอกเหนือจากนี้ไม่อยู่ในความคิดผมเลยแม้แต่นิดเดียว ทำท่าจะเป็นจริงขึ้นมาแล้วสำหรับดีลนี้เมื่อยูโรสปอร์ตสื่อชื่อดังออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะส่งอองโตนี่มาซิยาวกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสไปแลกตัวกับคิเลียนทิปเปียร์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของแอตเลติโกมาดริดในช่วงเปิดตลาดปีใหม่นี้ ก่อนหน้านี้ทัพตาหมีเคยสอบถามมายังแมนยูถึงความเป็นไปได้ในการดึงมาซิยาวไปร่วมทัพหลังมีข่าวออกมาว่าดาวยิงชาวฝรั่งเศสต้องการจะย้ายออกจากปีศาจแดงในช่วงเดือนมกราเพื่อโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นหลังตกเป็นตัวสำรองและแทบไม่ได้มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมเลย มีการระบุว่าทัพตาหมีค่อนข้างชื่นชอบมาซิยาวและต้องการนำมาปลุกวิญญาณดาวยิงขึ้นมาใหม่อีกครั้งและพร้อมจะปิดดีลนี้ด้วยการส่งนักเตะบางคนในทีมเพื่อแลกตัว รายงานข่าวไม่ได้ระบุว่านักเตะที่ทัพตาหมีจะนำมาเป็นข้อเสนอแลกตัวคือใครแต่ต่างคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นคิเลียนทิปเปียร์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเนื่องจากแมนยูให้ความสนใจดาวเตะรายนี้มานานแล้วหากยื่นเข้ามาจริงก็คงเป็นเรื่องง่ายที่จะปิดดีล นอกจากแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ยังมีข่าวว่ามาซิยาววัย ยี่สิบหก ยังตกเป็นเป้าหมายของปารีสแซงต์แชร์แมงและลียงสองทีมดังลีกเอิงอีกด้วย สำหรับแมนยูและแอตเลติโกมาดริดมีคิวจะต้องดวลกันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง สื่อลูกหนังแฉแมนยูมีนักเตะติดโควิด สิบเก้า บานตะไทยจนทำให้พรีเมียร์ลีกอนุมัติการเลื่อนเกมฟาดแข้งออกไปสองเกมโดยจากสถานการณ์ปัจจุบันราลฟ รังนิกเหลือขุนพลในทีมชุดใหญ่ที่สามารถลงสนามได้แค่เจ็ดรายเท่านั้น แมนยูไม่อาจฟาดแข้งกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันอังคารได้เนื่องจากมีนักเตะติดโควิดหลายรายและต้องปิดสนามซ้อมหลังเล่นเกม บุกไปเอาชนะนอริช หนึ่งศูนย์ เป็นนัดสุดท้าย อย่างไรก็ตามพรีเมียร์ลีกได้ประกาศให้ผีแดงเลื่อนเกมเฝ้าบ้านดวลกับไบรตันในวันเสาร์นี้ต่อไปอีกเกมโดยปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสซึ่งถูกสื่อแฉว่ามีนักเตะติดเชื้อเพิ่มอีก เดลิเมลได้เผยถึงประเด็นดังกล่าวในเกมที่แมนยูออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดว่าพวกเขาต้องเหลือขุนพลที่พร้อมลงบู๊แค่เก้ารายล่าสุดจำนวนลดลงแค่เจ็ดราย ในเกมต่อไปที่จะฟัดกับนกนางนวลจึงทำให้มีการเลื่อนเกมออกไปอีกเช่นกัน ต่อให้ปราศจากนักเตะจากทีมชุดใหญ่ส่งผลให้ลังนิกต้องไปดึงนักเตะทีมเยาวชนขึ้นมาร่วมซ้อมด้วยแต่สุดท้ายสโมสรก็สั่งปิดสนามซ้อมแคริงตันอีกรอบเพื่อลดความเสี่ยงในการกระจายเชื้อ สื่อดังกล่าวได้ออกมาระบุว่าขุนพลชุดใหญ่ของปีศาจแดงที่ซ้อมได้มีอยู่สี่รายคือ เด เค อาร์ แรดฟอร์ด เฟร็ด และอเล็กซ์ เตลเลส ขณะเดียวกัน อี เอส พี เอ็น ได้รายงานว่าหลายทีมในพรีเมียร์ลีกได้เสนอไอเดียให้ยุติการแข่งขันทุกคู่ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคมเพื่อยับยั้งการแพร่เชื้อ แต่พรีเมียร์ลีกแถลงการออกมาแล้วว่าต้องการให้โปรแกรมดำเนินต่อไปภายใต้มาตรการด้านความปลอดภัยและจะพิจารณาเลื่อนการแข่งขันเป็นรายกรณีแทนที่จะเลื่อนเกมออกไปทั้งหมดในสุดสัปดาห์นี้ตามที่โทมัสแฟรงค์นายใหญ่ทีมเบรนท์ฟอร์ดเชื่อว่าจะส่งผลดีมากกว่าต่อการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อ แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำสำหรับคอบอลตัวจริง แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี ภายในกลุ่มมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลให้ตลอดทั้งวันและกิจกรรมแจกของรางวัลจัดหนักจัดเต็มสมัครวันนี้มีโบนัสแถมให้ฟรีอีกต่างหากแอดไปเลย แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง ด้วยนะครับรับโบนัสเพิ่มทันที